Video?
นะ
พอดีมาส้มนี่แล้วก็จังสิไปส้มแดนหน้า
เออ ถ้ามองรับซื้อยาง อันนี้ซื้อยางซื้อปาล์มซื้อขี้ขายขี้ไก่บ่
อืมสิไปบ่
อ่ะขี้ไก่คิดว่านะ
แต่หันบ้านนี่ก็ไปซื้อน้ำแม่ตัวได้มันสิได้ว่าขาย
So chicken poop?
Yeah. อันนี้อยู่บ้านฟังเพเนาะ
อืม
เขตฟังเพ
คือ ครับ
พายางชมโรงงาน
ก็มากินแล้วมาขาย
มาขาย
ขายเก็บก็ได้ขายยางก็ได้นะ
อีหยังอ่ะเนี่ย
แข็งเลยขายเก็บนั่นเด็กก็หันเดียวนี่ก็เกิดนะ
อ๋อ that rubber tree.
แล้วก็อิ่วน้ำมันออกนะ
You make flat yet?
Yeah.
Oh, there's a machine to swish it. Yeah.
เดี๋ยวนี้ก็ขายอยู่เจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งโทรมาบอกจะท่านปีเตอร์นะ
อืม
เจ้าว่าเขาขายเจ้าหนึ่ง
บ้านนี้มาขายอยู่นี่เขาก็รีดเลยแม่นบ่
แม่น
นี่บ่เครื่องรีด
เออเออเออแล้วมันหันเนี่ยนะ
เครื่องรีดยางพี่น้องโมโหว่าเขาจะเอาใส่แนวใด
นี่นะก็คือต้องสีเขานี่แหละใส่
อ๋อใส่ข้างบนแล้วก็มันสิรีดลงข้างล่าง
เขามีคนยกใส่บัดนี้เขาหมุนอยู่คุณบัดนี้เขาหันเป็นพับมันนะเป็นพับ
มองรับซื้อยาง อยู่บ้านฝั่งเพแต่ยังบ่ได้ฮอดหมู่บ้านดีดอกอยู่นอกๆหมู่บ้าน
ช่วงโค้งไปพุ่นที่ไม่ขี่ไก่เขาเฮ็ดขายโค้งไปพุ่นโค้งไปเฮาสิล่างโอ้ไปมันจะมีต้มมาด้วย
อู้คือเป็นตะไปในทางพุ่น
คนเขาก็เจ้าปูนี่นะ
Call it a greenhouse.
อย่าไป
My grandfather used to have one.
Greenhouse.
Greenhouse, yeah. Back at Haymarket, they used to have
เออ
small greenhouse.
บรรยากาศดีอยู่พี่น้อง ลมเย็นช่วยช่วย
Go to them.
เอ้า กัดบ่นี่ <laughs> อย่ากัดเด้อ ยังย่านอยู่เอาพี่เอาพี่ This way. เป็นโรงงานรับซื้อยางรับซื้อปาล์มแล้วก็ขายขี้ไก่พร้อมพี่น้อง พอข่อยแล้วเอายางมาขายแล้วก็เลยพามาชมบรรยากาศ
Jackfruit.
Not jackfruit.
What is that?
ปาล์ม
Bomb?
เนี่ยแล้วพี่น้องข่อยคิดว่าปาล์มไหมเนาะเพราะแต่เคยเห็นจะ
Is it you take off all the berries?
They make oil, I think.
Oh.
แม่นบ่พี่น้อง ปาล์มไปเฮ็ดน้ำมันแม่นบ่ เฮือนคนมาเนี่ย ไป โค้งกลับประเทศนี่
I don't want to go by the chicken coop.
ไว้ บรรยากาศ เส้นไปทางก็จะเป็นบ้านฟังเพพี่น้อง ลงไปนะ ถนนเส้นนี้มันถนนเป็นคอนกรีตสีขาวๆ อันนี้อีหยังนี่ ขี้ไก่บ่ หรือดิน นี่คล้ายดิน โอ้ ขี้ไก่ แล้วเอายางมาขายได้จักบาทดอก 2,000 กว่าบาทนี่ล่ะ
Flower?
ชีวิตบ้านนอกเฮาพี่น้อง กรีดยางขาย พ่อข่อยก็กรีดยางขาย จั่งมีรายได้ แน่น่ะก็สิมีรถแล่นผ่านไปผ่านมาจั่งซี้ ทางคอนกรีต ให้พี่น้อง
They have little
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
Little red berries on
We call ตากบ You can eat, but dirty.
I don't want it.
Sweet.
Sweet?
เออ
The red one?
Yeah, very sweet. Try.
Huh? I have diarrhea. I don't know.
สมัยเป็นเด็กน้อยนะพี่น้อง หากินบักตากบเนาะ เนี่ย Try.
The whole thing?
Yeah, sweet.
Oh.
Yeah. Too sweet. Huh?
It's got a nice flavor.
Yeah. ตากบ We call ตากบ มาพี่น้องเต็มต้นเลย
Taco?
เนี่ย ตากบ
Tacos or Mexican food tacos.
ตากบ เดี๋ยวพ่อข่อยว่าสิพาไปเบิ่งนาข่อยพี่น้อง อยู่นี่แถวๆนี่ล่ะ ว่าอนาคตว่าจะ นี่ล่ะว่าจะปลูกเฮือนอยู่ทุ่งนา มันจั่งสวัสดิ์เสวยดี ก็จั่งว่าพาพ่อใหญ่ใหม่แล้วว่าเบิ่งที่พร้อมว่าสิเฮ็ดเฮือนอยู่หม่องใดดีจั่งซี้นะ Look.
You want?
No, I don't want. Big one. Big one.
Which one? This one?
Yeah. Sweet. หวานแฮง หลายสิบปีแล้วเด้บ่ได้กินเนี่ย ไป มาแล้ว ไป ไป พี่น้องไทยเบิ่งนาบัดทีนี้